ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเดินนะครับ ตลาด ที่บขส.พิจิตรนะครับ ตอนเช้าทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้อะไร ติดกลับมาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นผลงาน บางส่วนนะครับที่ว่าได้เดิน จากตลาดเมื่อเช้านะครับ ที่บขส.พิจิตรนะครับ ที่ตลาดนัดบขส.พิจิตรนะครับ มีทุกวันเสาร์นะครับ ตอนเช้า นี่นะครับก็ผมก็ไปเดินมาช่วง ผมไปเดินมาสายครับ ประมาณสักช่วง 7 โมงนิดๆนะครับเมื่อเช้าที่ไปเดินมานะครับ ก็ได้มาหลายชิ้นอยู่ครับ บางชิ้นก็ ลูกค้า ประจำ เช่าบูชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือบางส่วนที่ได้มานะครับ ครับผมก็จะมีเต่า2ตัวนะครับ พิมพ์ขี้ตา2องค์นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาส่องมาดูกันนะครับว่า นี่เมื่อเช้าที่ผมได้ไปซื้อมา นี่นะฮะ เต่า เผื่อมีท่านใดชอบนะครับ เต่า ลอง inbox มาสอบถามได้นะครับ ถ้าชอบชิ้นไหนองค์ไหน ที่จริงถ้ามาวันนี้ได้ท่ามาไฟมาด้วยนะครับ แต่ว่า กะว่าจะมาถ่ายให้ พี่น้องได้ดูกัน แต่ว่า พอดีลูกค้า ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ เช่าบูชาไปเรียบร้อย นี่นะฮะพิมพ์ ขี้ตา เก่ามากเลยนะครับ ท่านใดถ้าชอบนะครับก็ อุดหนุนกันได้นะครับ อุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ครับผม ได้มา2ชิ้นเลยนะฮะ พิมพ์ขี้ตา สำหรับท่านใดที่ชอบหรือสนใจนะครับ สามารถ แอดไลน์นะครับ จากเบอร์นะครับ ได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ ครับผมหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์เมื่อกี้ครับ 0811237716 นะครับ เต่าข้อเงินอีกหนึ่งตัวนะครับ เผื่อท่านใดชอบชื่นชอบนะครับ หรือว่าสนใจนะครับ ก็ ลองแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ครับผม ก็ สำหรับท่านใดที่มาดูใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ